สวัสดีค่ะ อาจารย์นกคิ้วโหงวเฮ้งนะคะ 12 ทรงตามปีเกิด มาดามไอบาวอะคาเดมี่ค่ะ เมื่อก่อนก็เป็นช่างเสริมสวย แล้วก็ชอบการแต่งหน้าด้วยนะคะ เป็น makeup artist นะคะ แต่งหน้าให้กับพวกนักศึกษา แล้วอาจารย์ก็มาเรียนเพิ่มเติมเป็นคิ้วถาวรนะคะ ให้หลังไป 20 ปีนะคะ ตั้งแต่ 20 ปีแล้ว แล้วก็พัฒนามาเป็นPMU นะคะ แล้วก็อาจารย์ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศ เช่น ฝรั่งเศสนะคะ อิตาลี แล้วก็ เกาหลี แล้วก็ประเทศจีน และหลายๆอีกประเทศที่ยังไม่ได้เอ่ยขึ้น และที่สำคัญคือประเทศไทยด้วยนะคะ จากนั้นอาจารย์ก็ กะว่าจะเป็นช่างสักคิ้วที่เป็นอินเตอร์นะคะ การที่สักคิ้วโหงวเฮ้งนำมารวมกับศาสตร์สากลเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เหมาะสม เพราะว่าความเชื่อของคนไทยเราเนาะ โหงวเฮ้งเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ถ้าเกิดโหงวเฮ้งดีอะไรมันก็ตามมา ฉะนั้นจึงเกิดการเป็นศึกษาตำราเล่าเรียนนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมจากสินแสท่านนั้นท่านนี้และท่านอาจารย์กทาอาจารย์หลายๆท่านที่อาจารย์เคารพนะคะ ที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อด้วย แล้วก็จึงเกิดมาเป็น 12 ทรงตามปีเกิด เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ศาสตร์นี้ แล้วก็ให้ลูกค้าได้ใช้ เพราะว่าจะเหมาะกับปีเกิดแต่ละคน แล้วก็มาดูรูปหน้ากันอีกทีหนึ่ง ซึ่งใช้สากลมาเป็นบ่งบอกของการวัดรูปหน้ารูปคิ้ว แต่ใช้ศาสตร์โหงวเฮ้งสำหรับที่ผ่านมาก็คือดีหมดนะคะ รับประกันเลยว่าสถิติที่อาจารย์สอนมาและทำมาประมาณ 10 ปีนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่อาจารย์ทำมา 10 ปีนะคะ ก่อน 10 ปีไม่ได้สักคิ้วโหงวเฮ้งก็เป็นสักคิ้วถาวรปกติธรรมดา ซึ่งเรียนจากประเทศจีน แล้วอาจารย์ไปดูจากประเทศจีน คือเขาจะมีสินแสที่ทำคิ้วโหงวเฮ้งก่อนประเทศไทยเราอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นอาจารย์ได้ไปที่ประเทศกวางโจวนะคะ แล้วไปศึกษาตำราโหงวเฮ้งที่ประเทศจีน แล้วได้กลับมาใช้คำว่าคิ้วโหงวเฮ้ง feedback แบบท่วมท้นมาก คือปังมาก คือจะเปลี่ยนพลิกชีวิตเลยอะค่ะ ก็จากเป็นผู้หญิงธรรมดานะคะ ใน พัทยาแล้วก็กรุงเทพมาก่อน คือไม่มีใครรู้จักเลย พอหลังจากวันนั้นมา 10 ปี ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์นกคิ้วโหงวเฮ้งนะคะ เพราะว่าใช้ดีทั้งลูกค้าแล้วก็ใช้ดีทั้งตัวเรานะคะ ปังมาก เทรนด์ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นคิ้วแฟชั่นก็เลยอาจารย์จะแนะนำคิ้ว hair stroke นะคะ คิ้วลายเส้นนะคะ วันนี้จะเป็นคิ้วที่เหมือนธรรมชาติ ตอนนี้กระแสของแฟชั่นสักคิ้วจะกลับมาเป็นธรรมชาติหรือ normal เลยนะคะ จะไม่ฮิตที่มันเป็นแบบสีปื้นๆอะไรแบบนี้นะคะ จะค่อยๆเขาจะกลับมาฮิตธรรมชาติที่สุด ไม่ว่าการแต่งกายไม่ว่าการแต่งหน้าหรือการสักคิ้วก็จะเน้นธรรมชาติ เช่น 3 มิติ 6 มิติ เดี๋ยวนี้พัฒนาไปถึง hair stroke ซึ่งลายเส้นจะเหมือนจริงมาก แล้วยังไงก็ไม่ลืมวัดรูปหน้าด้วยโหงวเฮ้ง hair stroke นะคะสำหรับลูกค้าถ้ายังไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมช่างเรียก hair stroke นะคะ hair stroke ก็คือเป็นลายเส้น คิ้วลายเส้น แต่ทำด้วยเครื่องดิจิตอลนะคะ สมัยก่อนเขาเรียกว่า microblading นะคะ จะทำด้วยมีด paint นะคะ ซึ่งจะอยู่ได้ประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปี แต่ hair stroke ของเราเนี่ยพัฒนาก้าวไกลไปถึงอยู่ถึง 2 ปีถึง 3 ปีนะคะ จะเป็น ทำเครื่องนะคะ ด้วยลายเส้นจะไม่เจ็บเทคนิคนี้นะคะ ก็คือเป็นคิ้วลายเส้นนั่นเอง แต่จะอยู่ได้ถึง 2-3 ปีค่ะ ค่ะ ถ้าเราใช้สี pigment ที่ดีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสี สีนี้ก็ใช้ 1 ปี 2 ปีก็จะจางลงเท่านั้นเองนะคะ สามารถกลับมาเติมลายเส้นเดิมได้ หรือจะเปลี่ยนรูปแบบทรงใหม่ก็ได้ค่ะ โอ้ ปากนี่สำหรับสักปากหรือว่าฝังสีปากสมัยนี้ก้าวไกลล้ำยุคล้ำสมัยเลย เมื่อก่อนนี้สัก 2-3 ครั้งก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่า pigment ไม่ดี ทุกวันนี้เทคนิคหรือเทคโนโลยีนี่ผ่านไปก็คือเดี๋ยวนี้มีการสักปากหรือฝังสีปากครั้งเดียวนะคะ สวยเลยนะ จากปากคล้ำๆนะคะ ใช้เทคนิคอาจารย์จะใช้เทคนิคแมกนัมนะคะ เป็น Miracle Lip นะคะ สักครั้งเดียว ซึ่งสามารถจะทำให้ปากอิ่มฟูแล้วก็สวยได้ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุด ใช่ค่ะ การหลังลอกแล้วนะคะ ของลูกค้าแต่ละท่านทำไปนะคะ เช่น hair stroke ไม่ว่าสีฝุ่นประมาณ 45 วันนะคะ ลูกค้าท่านนั้นจะต้องกลับมา ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าผิวเราได้รับสีอิ่มฟูหรือยัง หรือ 80% ที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะคะ ประมาณ 45 วันค่ะ ขอฝากสาวๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะสักคิ้วโหงวเฮ้งหรือว่าสักแฟชั่นกันแล้วแต่ อาจารย์คิดว่าอย่างน้อยนะ ฝากไว้เลยให้คิดนะคะว่า อยากให้นึกถึงโหงวเฮ้งใบหน้าเราก่อนนะคะ รูปโหงวเฮ้งคือการวัดวาดให้เข้าที่ให้ balance ทุกสิ่ง โหงวเฮ้งคือความสวยความงาม 5 อย่างของเราเนี่ยเราอยากให้ได้ก่อน ถ้าเป็นแฟชั่นนะคะ รู้สึกว่า อะไรก็ได้ แฟชั่นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ฉะนั้นโหงวเฮ้งจะต้องดูว่า อาจารย์ท่านนั้นได้เรียนโหงวเฮ้งมาจริงจังหรือเปล่านะคะไม่ใช่มองอะไรก็เป็นโหงวเฮ้งอยากฝากถึงทุกคนด้วยให้ดูรีวิวให้ดูอาจารย์ผู้สักด้วยนะคะถ้าเป็นโหงวเฮ้งนะคะฝากไว้ด้วยนะคะโหงวเฮ้งดีที่สุดเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะค่ะก็คนไหนนะคะท่านไหนที่ได้รับข่าวหรือได้ชมคลิปนี้ไปแล้วนะคะอยากจะมาสักกับอาจารย์หรือเรียนก็ได้นะคะอาจารย์อยู่ที่พัทยาซอยเนินพระหวานนะคะหรือเป็น เพจสักคิ้วโหงวเฮ้งพัทยาก็ได้นะคะหรือจะเป็น อาจารย์นกคิ้วโหงวเฮ้งเจ้าของทรงตามปีเกิด Facebook เลยก็ได้นะคะหรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะ 0819455190 ค่ะ